สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกันนะครับก่อนอื่น จะไปทำความรู้จักกับเศรษฐกิจพอเรามารู้จักผู้คิดปรัชญานี้กันก่อนดีกว่าครับผู้คิดปรัชญานี้คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้คิดปรัชญานี้ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางให้คนไทยดำรงชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยเฉพาะหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 เพื่อให้ประชาชนมีความพอดี มีเหตุผล และภูมิคุ้มกัน ในตนเองลดการพึ่งพาภายนอกและสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการใช้ทรัพยากรอย่างมีสติและสร้างความสมดุลระหว่าง การพัฒนาเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับบริบทของไทย 1. ความพอประมาณ ก็คือการใช้จ่ายอย่างพอประมาณไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเช่นการผลิต และการบริโภคอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับความจำเป็นไม่สุดโต่งไม่ฟุ่มเฟือย 2. ความมีเหตุผล ก็คือการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบคำนึงถึงผลได้ผลเสียเหตุปัจจัยรอบด้านไม่ใช้อารมณ์ตัดสิน ตัวอย่างเช่นแทนที่จะซื้อของตามใจคุณกลับวางแผนการเงินจดบันทึกรายรับรายจ่ายและซื้อเฉพาะที่จำเป็นหรือเลือกสินค้าที่คุ้มค่าจริงๆ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายถึงการเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงและผลกระทบในชีวิต ทั้งทางร่างกายจิตใจสังคมและการเงินผ่านการใช้ชีวิตอย่างมีสติมีเหตุผลพอประมาณและไม่ประมาทโดยเน้นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงพัฒนาตนเองพัฒนาทักษะชีวิตสร้างความมั่นคงทางการเงินและมีสติรู้เท่าทันปัญหาเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ด้านเงื่อนไขมี2เงื่อนไข คือ 1. เงื่อนไขความรู้ 2. เงื่อนไขคุณธรรม 1. เงื่อนไขความรู้หมายถึงการมีความรู้รอบด้านรู้จักเชื่อมโยงความรู้และมีความรอบคอบในการนำความรู้มาวางแผนและปฏิบัติอย่างระมัดระวังเพื่อให้การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตมีเหตุผลและสมดุล 2. เงื่อนไขคุณธรรม หมายถึงการมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและการทำงานโดยเน้นความซื่อสัตย์สุจริต ความอดทน ความเพียร การใช้สติปัญญาอย่างถูกต้อง และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ผมขอจบรายงานแค่เพียงเท่านี้ครับผมใช้ Google ในการหาข้อมูลและผมใช้แอป CapCut ในการตัดคลิปส่วนเสียง AI ผมได้ใช้ Google ในการทำเช่นกันครับขอบคุณที่รับชม